สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจนะครับ วันนี้เราหยิบเนื้อหาส่วนหนึ่งมาจากพอดแคสต์รายการลุงเต่าเล่าอนาคตครับผม เป็นแนวคิดที่ฟังแล้วแบบชวนให้คิดตามมากๆเลย หัวข้อหลักๆ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย มันมาจากคำถามที่ผมว่าหลายคนก็คงเคยสงสัยนะ คือทำไมแบบคำพูดไม่กี่คำหรือการเจอใครแค่คนเดียวเนี่ย มันถึงเปลี่ยนชีวิตเราไปได้ขนาดนั้น ในแหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขาเสนอแนวคิดเรื่อง กุญแจครับ กุญแจที่ใช้ปลดล็อกชีวิต วันนี้เราก็เลยจะมาลอง แกะกล่องดูไอเดียนี้กัน ว่าไอเรื่องกุญแจกับประตูที่เขาพูดถึงในลุงเต่าเล่าอนาคตเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพื่อจะได้เข้าใจมุมมองเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ ๆ ตามที่เขาเล่ามานะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย ในแหล่งข้อมูลเขาเริ่มจากตัวละครชื่อน้องนกใช่ไหมครับ ที่ไปถามลุงเต่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
คำถามมันง่าย ๆนะครับ แต่ลึกซึ้งดีว่าทำไมคำพูดสั้นๆ หรือคนคนเดียวมันมีพลังเปลี่ยนชีวิตเราได้ขนาดนั้น
อืม
แล้วคำตอบของลุงเต่าก็ถือว่า สิ่งเหล่านั้นน่ะมันเหมือนกุญแจแห่งการปลดล็อก
ค่ะ คือตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ การใช้คำว่ากุญแจเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ใช่กุญแจจริงๆหรอกค่ะ แต่มันเป็นสัญลักษณ์มากกว่า อาจจะหมายถึงแบบว่าความเข้าใจอะไรบางอย่างที่มันปิ๊งขึ้นมา หรือการตระหนักรู้ หรือแม้แต่การที่เราไปรู้สึกเชื่อมโยงกับใคร หรือกับข้อมูลบางอย่างในจังหวะที่มันพอดีเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ขยายความต่อไปอีกนะคะ เกี่ยวกับบทบาทของสิ่งที่เรียกว่าจักรวาล
อ๋อครับ จักรวาล
ค่ะ เขาบอกว่าจักรวาลเนี่ยจะเอากุญแจพวกเนี้ยไปซ่อนไว้ตามทางเดินชีวิตเรา
ซ่อนไว้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้วางให้เห็นง่าย ๆ แล้วกุญแจเนี่ยอาจจะมากับคนที่เราเจอ มากับเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด หรือบางทีก็เป็นแค่เสียงกระซิบเบาๆ ที่เราได้ยินผ่านๆ แต่แบบมันกลับดังก้องอยู่ในใจเราอะไรทำนองนั้นค่ะ เป็นแนวคิดที่แบบผสมผสานปรัชญาชีวิตกับเรื่องจิตวิญญาณนิดๆนะคะ
ไอ้คำว่าซ่อนนิดก็น่าคิดนะครับ มันให้ความรู้สึกว่า เราต้องตั้งใจหาหรือว่ามันต้องอาศัยจังหวะโชคชะตาด้วยหรือเปล่าครับ เขาได้บอกไหมครับว่าทำไมต้องซ่อน
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ คือในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาไม่ได้ลงรายละเอียดชัดๆนะคะว่าทำไมต้องซ่อน แต่ถ้าเราลองตีความดูนะคะ ก็อาจจะมองว่าการที่มันไม่ได้หาง่ายๆเนี่ย มันกระตุ้นให้เราต้อง สังเกตต้องเปิดใจ แล้วก็ต้องออกเดินทางค้นหา ซึ่งไอกระบวนการหานี่แหละ ก็อาจจะสำคัญพอๆกับการเจอกุญแจเลยก็ได้ หรืออาจจะมองว่ากุญแจของคนหนึ่งก็อาจจะไม่ใช่ของอีกคนหนึ่งไงคะ พอถึงเวลาที่ใช่กับคนที่ใช่ มันถึงจะเหมือนเจอขึ้นมา
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าคุณค่ามันไม่ได้อยู่ที่กุญแจอย่างเดียว แต่อยู่ที่การเดินทางการเตรียมพร้อมของเราด้วย ทีนี้มาดูอีกส่วนที่คู่กันก็คือเรื่องประตูครับ อันนี้เขาอธิบายว่ายังไงบ้างครับ ประตูเนี่ย
ค่ะ ตามที่เขาบอกนะคะ ประตูพวกนี้ก็คือเส้นทางใหม่ๆ ของวิญญาณ
อืม ภาษาเขาจะออกแนวนามธรรมหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คงหมายถึงพวกโอกาสใหม่ ๆ ในชีวิตนะคะ ทิศทางใหม่ ๆ หรือศักยภาพที่เรายังไม่ได้ใช้ หรือแม้แต่มุมมองใหม่ ๆ ที่เรามีต่อโลกหรือต่อตัวเอง ประตูมันก็เหมือนสัญลักษณ์ของความเป็นไปได้ที่รออยู่ข้างหน้าค่ะ
แล้วที่เขาบอกว่าประตูบางบานมันปิดอยู่ล่ะครับ อันนี้ทำไมล่ะครับทำไมเราถึงเข้าประตูนั้นไม่ได้ทันที
เขาชี้ไปที่2อย่างหลักๆ เลยค่ะ อย่างแรกคือความกลัว
ความกลัว
ค่ะ กลัวสิ่งที่ไม่รู้ กลัวล้มเหลว กลัวการเปลี่ยนแปลง หรือแบบไม่กล้าออกจาก comfort zone อะไรแบบนั้น อย่างที่สองก็คือบาดแผลในอดีตค่ะ ประสบการณ์แย่ๆ ที่มันยังส่งผลกับเราอยู่ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่เหมือนเป็นกลอนล็อกประตูไว้ ไม่ให้เรากล้าก้าวออกไป
พอพูดถึงความกลัวกับบาดแผลในอดีตเป็นตัวล็อกประตูมันก็เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็พูดให้ความหวังเหมือนกันนะ ประโยคที่ว่า ชีวิตมีประตูรอให้ไข
ใช่ค่ะ
เหมือนจะบอกว่าถึงจะมีอะไรล็อกอยู่ แต่โอกาสมันก็ยังมีอยู่ รอแค่กุญแจที่ใช่เท่านั้นเอง
ถูกต้องเลยค่ะ แนวคิดนี้มันเหมือนตั้งอยู่บนฐานที่ว่าศักยภาพหรือโอกาสหรือประตูเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เพียงแต่เราอาจจะยังมองไม่เห็น หรือยังเข้าไปไม่ได้ เพราะมันปิดอยู่ แล้วการจะเปิดได้เนี่ยต้องใช้กุญแจที่ถูกต้อง ซึ่งมันก็สะท้อนเรื่องความพร้อม หรือการได้รับข้อมูลหรือประสบการณ์ที่มันแบบตรงจุดจริง ๆ ที่น่าสนใจอีกอย่างนะคะ คือเขาเน้นเรื่องความง่ายตอนที่เจอกุญแจที่ใช่
อ๋อ ง่ายยังไงครับ
เขาใช้คำว่า ประตูจะเปิดอย่างง่ายดายเลยค่ะ ไม่ต้องไปงัดแงะ ไม่ต้องพยายามหนักๆ มันเหมือนกับประสบการณ์ที่บางทีเราก็เคยรู้สึกนะคะ คือพอถึงจุดที่มันใช่จริง ๆ แล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงหรือการตัดสินใจอะไรมันดูง่ายไปหมดเลย
จริงด้วยครับ เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
ค่ะ มุมมองนี้เขาเลยให้ความสำคัญกับจังหวะเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ความลงตัวพอดีเป๊ะระหว่างเรากับโอกาสนั้นๆ ค่ะ
พอพูดถึงความง่ายเมื่อเจอกุญแจที่ใช่ มันก็โยงไปคำถามต่อไปของน้องนกเลยนะครับ ที่ถามว่า แล้วจะรู้ได้ยังไง ว่าไอ้สิ่งที่เราเจอเนี่ยคำพูดหรือคน หรือเหตุการณ์เนี้ยมันคือกุญแจตัวจริงสำหรับเรา
ใช่ใช่คำถามนี้สำคัญมาก
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลเขาอธิบายเรื่องสัญญาณการรับรู้นี้ไว้ยังไงบ้างครับ ตรงนี้น่าจะอยากรู้กันเยอะ
ค่ะ เขาให้รายละเอียดสัญญาณภายในไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แม้ว่าจะอิงกับความรู้สึกส่วนตัวมากมากก็ตาม สัญญาณแรกที่เขาบอกคือ ความรู้สึกเหมือนโลกรอบตัวหยุดนิ่งไปชั่วขณะ
โลกหยุดนิ่ง
ค่ะ คล้ายๆว่าเวลาเดินช้าลง หรือทุกอย่างรอบตัวมันเบลอๆไป เหลือแค่เรากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตอนนั้น สัญญาณที่ 2 คือความรู้สึกหัวใจสว่างวาบ
หัวใจสว่างวาบ
ค่ะเป็นคำเปรียบเทียบนะคะ หมายถึงความรู้สึกกระจ่างแจ้งขึ้นมาทันที อาจจะรู้สึกตื่นเต้น มีพลังหรืออุ่นๆในใจ แล้วก็สุดท้ายคือ การที่ทางที่เคยมืดมัว สับสน ไม่แน่ใจ กลับชัดเจนขึ้นมาทันที เหมือนมีไฟส่องให้เห็นเลยว่าต้องไปทางไหนต่อ รู้ได้ทันทีเลยค่ะ
โอ้ฟังแล้วเห็นภาพเลยนะครับ เหมือนเป็น moment of truth จริง ๆ นะครับ แล้วเขาถึงกับเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า สัญญาณว่าเจ้ากำลังเดินผ่านประตูใหม่ของวิญญาณแล้ว
อืม
การใช้คำนี้มันเน้นเรื่องจิตวิญญาณการเปลี่ยนแปลงแบบลึกๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การอธิบายแบบนี้มันคือการให้ความสำคัญกับเรื่องสัญชาตญาณหรือ intuition มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ความรู้สึกข้างในหรือ inner feelings ของเรา เหมือนเป็นตัวนำทางหรือตัวบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้นนะ ตามมุมมองของเขาอะค่ะ มันเหมือนบอกเป็นนัยยะว่าคำตอบหรือทางที่เราหาอยู่เนี่ย อาจจะไม่ได้มาจากการคิดวิเคราะห์อย่างเดียว แต่มาจากการรู้สึกได้จากข้างใน
การเน้นเรื่องสัญชาตญาณแบบนี้มันก็มีคำถามเหมือนกันนะครับว่า แล้วเราควรจะให้ความสำคัญกับความรู้สึกพวกนี้แค่ไหน มันมีโอกาสไหมครับที่เราจะตีความผิดไปเอง คิดว่าความรู้สึกวูบวาบธรรมดามันคือกุญแจทั้งๆที่อาจจะไม่ใช่
เขาไม่ได้บอกวิธีแยกแยะชัดๆนะคะ ระหว่างสัญชาตญาณจริง ๆ กับอารมณ์ชั่ววูบ หรือความอยากของเราเอง wishful thinking อะไรแบบนั้น แต่ถ้าดูจากนัยยะที่เขาเน้นสัญญาณที่มันค่อนข้างชัดเจนมากๆ อย่างโลกหยุดหมุน หัวใจสว่าง ทางสว่างขึ้นทันทีเนี่ย ก็อาจจะพอตีความได้ว่าประสบการณ์เจอกุญแจจริง ๆ เนี่ย มันน่าจะมาพร้อมกับความรู้สึกที่เข้มข้น ชัดเจน แล้วก็นำไปสู่ความกระจ่างแจ้งที่มันอยู่ยาวๆหน่อย ไม่ใช่แค่ตื่นเต้นแป๊บเดียวแล้วหายไป แต่แน่นอนค่ะว่าการตีความประสบการณ์ข้างในพวกนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวมากๆอะเนาะ
ครับ ครับ
สิ่งที่คนหนึ่งรู้สึกว่าเป็นกุญแจ อีกคนอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้ มุมมองจากแหล่งข้อมูลนี้ก็เลยอาจจะเหมือนชวนให้เราลองหันมาใส่ใจสัญญาณภายในพวกนี้มากขึ้น แต่ก็คงต้องใช้คู่ไปกับการพิจารณา การสังเกตผลที่ตามมาด้วย ไม่ใช่เชื่อไปเลยทันทีค่ะ
เข้าใจครับ คือให้ความสำคัญกับความรู้สึกข้างใน แต่ก็ยังต้องใช้ความคิดไตร่ตรอง แล้วก็ดูผลลัพธ์ด้วย ซึ่งมุมมองแบบนี้มันก็อาจจะทำให้เรามองเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะถ้ากุญแจมันมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง หรือดูเล็กน้อยมากๆได้เนี่ย ก็แปลว่าเราอาจจะต้องเปิดรับใส่ใจกับสิ่งรอบตัวมากขึ้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นอีกนัยยะสำคัญที่ได้จากแนวคิดนี้เลยนะคะ ถ้ากุญแจสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตได้ มันอาจจะซ่อนอยู่ในบทสนทนาธรรมดาธรรมดา ข้อความสั้นๆ ที่เราอ่านเจอ หรือแม้แต่ในความเงียบที่ทำให้เราได้ยินเสียงข้อความคิดตัวเองชัดขึ้น มันก็เหมือนกระตุ้นให้เราหันมาใส่ใจกับปัจจุบันขณะมากขึ้น ใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตมากขึ้น เพราะเราไม่รู้เลยว่า กุญแจบานต่อไปมันจะมาเมื่อไหร่ มาในรูปแบบไหน
งั้นสรุปแล้วจากที่เราได้ลองเจาะลึกแนวคิด กุญแจกับประตูจากลุงเต่าเล่าอนาคตมาเนี่ยครับ เราพอจะสรุปแก่นความคิดหลักๆ ได้ว่ายังไงบ้างครับ แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมาย หรือเชื่อมโยงกับผู้ฟังที่อาจจะกำลังมองหาความเข้าใจในชีวิตตัวเองยังไงได้บ้าง
ค่ะ ถ้าสรุปแก่นหลักๆ ที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอก็คือ ชีวิตเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ โอกาสในการเติบโต เปลี่ยนแปลง หรือที่เขาเรียกว่าประตูนั่นแหละค่ะ ซึ่งประตูพวกนี้มักจะถูกปิดกั้นไว้ด้วยอะไรบางอย่างในตัวเราเอง เช่น ความกลัว บาดแผลเก่าๆ การจะปลดล็อกประตูได้ก็ต้องอาศัยกุญแจที่ถูกต้อง ซึ่งอาจจะมาในรูปของความเข้าใจลึกซึ้ง การเจอใครบางคนหรือเหตุการณ์บางอย่างที่มันพอดีเป๊ะ แล้วการที่เราจะรู้ตัวว่าเจอกุญแจแล้วหรือกำลังก้าวผ่านประตูเนี่ย เราสามารถรับรู้ได้จากสัญญาณภายในที่มันชัดเจนมากๆ อย่างความรู้สึกกระจ่างแจ้งขึ้นมาทันที
พอมองแบบนี้แล้วสำหรับคนที่กำลังทบทวนชีวิตตัวเองอยู่ หรืออาจจะรู้สึกติดขัด หาทางไปต่อไม่เจอ แนวคิดนี้มันก็น่าสนใจนะครับ เหมือนเป็นการบอกว่าเฮ้ยคำตอบหรือทางออกมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อน หรือต้องไปหาไกลๆเสมอไป แต่อาจจะรออยู่ในรูปของกุญแจที่เรายังไม่ทันเห็น หรือยังไม่พร้อมจะรับรู้มันก็ได้
ใช่เลยค่ะสำหรับผู้ฟังที่อยู่ในโหมดเรียนรู้อยากทำความเข้าใจตัวเอง The Learner Persona นะคะ แนวคิดกุญแจกับประตูเนี่ยอาจจะใช้เป็นเหมือนเลนส์ส่องย้อนกลับไปดูจุดเปลี่ยนสำคัญในอดีตของเราได้เลยนะคะ ลองถามตัวเองดูว่า เอ๊ะตอนนั้นอะไรคือกุญแจที่เปิดประตูบานใหม่ให้เรานะ อาจจะเป็นคำพูดให้กำลังใจจากเพื่อน บทเรียนจากความผิดพลาด หนังสือที่อ่าน หรือแม้แต่การตัดสินใจเล็ก ๆ ที่ตอนนั้นดูไม่สำคัญเลย แต่พอมองย้อนกลับไป โหมันส่งผลเยอะมาก
ครับ การทบทวนแบบนี้ก็น่าจะช่วยให้เห็นคุณค่าของประสบการณ์ต่างๆ มากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะช่วยให้เข้าใจ pattern การเปลี่ยนแปลงของตัวเองได้ดีขึ้นด้วย นอกจากนั้นนะคะ แนวคิดนี้ยังเหมือนชวนให้เรามีความใส่ใจหรือ mindfulness มากขึ้นกับสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล คน หรือความรู้สึกข้างใน มันกระตุ้นให้เราเปิดรับความเป็นไปได้ว่า เออ ปัญญา แรงบันดาลใจ หรือทางออกที่เราหาอยู่เนี่ย มันอาจจะมาในรูปแบบและจังหวะที่เราคาดไม่ถึงที่สุดก็ได้ เหมือนรอกุญแจที่ใช่ ซึ่งก็ต้องอาศัยทั้งความอดทนและการเปิดรับนะคะ แต่ว่านะคะก็ต้องย้ำอีกทีว่าสิ่งที่เราคุยกันเนี้ยมันคืออุปลักษณ์หรือคำเปรียบเทียบเชิงแนวคิด ตามที่เขานำเสนอมาในแหล่งข้อมูลนะคะ
ครับครับเข้าใจครับ
จากลุงเต่าเล่าอนาคตเท่านั้น เราไม่ได้บอกว่านี่คือกฎตายตัวหรือความจริงทางวิทยาศาสตร์อะไร แต่เป็นการนำเสนออีกมุมมองหนึ่งที่อาจจะช่วยให้เราเข้าใจประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ลึกซึ้งขึ้น หรือใช้เป็นเครื่องมือสะท้อนคิดเกี่ยวกับตัวเองได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับคำอธิบายที่ช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย สรุปว่าวันนี้เราก็ได้มาเจาะลึกทำความเข้าใจเรื่องกุญแจชีวิตกับประตู จากแนวคิดที่น่าสนใจในลุงเต่าเล่าอนาคตนะครับ ซึ่งก็ชี้ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตเนี่ยมันอาจจะถูกจุดประกายจากสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆ ที่เข้ามาในจังหวะที่พอดี เหมือนเป็นกุญแจที่ไขประตูสู่เส้นทางใหม่ๆ ที่รอเราอยู่
ค่ะ แล้วพอเราคุยกันเรื่องกุญแจที่ใช้เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ มาพอสมควรแล้วนะคะ ดิฉันก็อยากจะลองชวนคิดต่อยอดจากอุปลักษณ์เดิมที่เขาให้มานี่แหละค่ะ อันนี้ไม่ได้เติมข้อมูลใหม่ที่ไม่มีในแหล่งข้อมูลนะคะ เป็นคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อเล่น
น่าสนใจครับ เชิญเลยครับ
ๆ ในเมื่อเขาพูดถึงกุญแจที่เปิดประตูสู่เส้นทางใหม่ของวิญญาณ มันจะเป็นไปได้ไหมคะว่า ในชีวิตเราเนี่ยอาจจะมีกุญแจอีกแบบหนึ่งที่ทำหน้าที่ตรงกันข้ามเลย คือทำหน้าที่ล็อกประตูบางบานแทน
ล็อกประตู หมายถึงยังไงครับ
ไม่ใช่การปิดกั้นโอกาสดีๆนะคะ แต่เป็นการล็อกประตูสู่เส้นทางเดิมๆ หรือบทบาทเดิมๆ หรือความเชื่อเก่าๆ ที่มันอาจจะไม่เหมาะกับเราอีกต่อไปแล้วณปัจจุบันขณะนะคะ ลองนึกภาพดูนะคะว่าการที่เราตระหนักรู้อะไรบางอย่าง ซึ่งก็คือกุญแจ อาจจะทำให้เราตัดสินใจจบความสัมพันธ์ที่ไม่ดี หรือปฏิเสธโอกาสที่ไม่ใช่ตัวเรา หรือทิ้งตัวตนเก่าๆที่เราเคยเป็น เพื่อเปิดทางให้เราได้ก้าวไปเจอสิ่งที่ดีกว่า หรือที่เหมาะกับเรามากกว่าในตอนนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ การล็อกประตูเก่าเพื่อไปเปิดประตูใหม่
ใช่ค่ะ การล็อกประตูเก่าก็อาจจะสำคัญไม่แพ้การเปิดประตูใหม่เลยก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของอุปลักษณ์กุญแจที่อาจจะน่าสนใจเอาไปลองคิดต่อยอดดูจากที่เราคุยกันวันนี้นะคะ